สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ยายสำราญช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะ ช่อง YouTube ช่องใหม่ของเราค่ะ วันนี้ยายหน่อยกำลังจะ พาเพื่อนๆไปสู่ปลาจ้า
อยู่ที่เรา บ่
<laughs> เพิ่งจะเดินทางมาถึงทุ่งนาค่ะ แม้ว่าฝนตกเราก็มาค่ะ เพราะว่ามีการนัดหมายกันไว้แล้วค่ะ ถ้าไม่มา ก็ จะเป็น อันตรายยิ่งกว่าหมายความว่าฝนตกค่ะน้ำ น้ำน้ำเต็มนาแล้วทีนี้ปลาที่บ่อก็จะออกเนาะ <laughs> เราก็เลยรีบมาค่ะ <laughs> เรามีการนัดหมายกันไว้อีกต่างหากต้องมาค่ะฝนตกก็ต้องมาค่ะ มาทำงาน ฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะ แต่ที่บ้านเราอยู่ที่อุบลน่ะไม่ตกนะ นี่เรามาอยู่ต่างอำเภอค่ะ ไม่ใช่บ้านของเราค่ะ เราจะมาสู่ปลาค่ะทีมงานคนตมของเรา ด้วยอาชีพเนาะเพื่อนๆบางคนยังไม่อ่าอาจจะยังไม่รู้ว่าอาชีพของยายสำราญนี่ก็คือ เราเป็นคนสูบปลานะคะทุกคนค่ะ อาชีพสูบปลาทีมงานคนต้มสูบปลาค่ะ เรากำลังจะพาเพื่อนๆไปบ่อปลาค่ะ ใกล้จะถึงแล้วแหละค่ะ เพราะว่า ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยค่ะบ่อปลาของเราจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะฝนตกค่ะ รินรินนะคะ เอ่อตอนเช้าตกหนักไปแล้ว แต่ตอนนี้รินรินค่ะบ่ายนี้เย็นนี้คืนนี้ไม่แน่ว่าจะตกหนักหรือตกเบาก็ไม่ก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่า ด้วยงานของเราเราก็ต้องมาค่ะ อ่าต้องมาทำงานค่ะ ทุกคนค่ะ ด้วยงานของเรานี่แหละถนนค่ะ ถนนที่ฝนตกใหม่ๆ และฝนกำลังรินจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเชยแฉะอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ถึงสระของเราค่ะ ก็จะได้มาทำงานแล้วนี่คืองานของเราค่ะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินสู้ฝนอยู่นี่แหละค่ะ <laughs> อาชีพของพวกเรา อาชีพที่ไม่มีเกียรติค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำเราจะไม่มีกินค่ะ <laughs> เราต้องทำค่ะ อาชีพของเราเนาะ อาชีพของเรา อาชีพสุจริตค่ะทำก็ได้กินไม่ทำก็ไม่ได้กิน
ลงไปนี่
ไปที่บ่อเราก่อนไหม
เถียงนั่นกับเถียงนั่นมันไกลมันไกล
อืมก็เถียง กำลังมองหาเถียงนา
พู้นเถียงเขาอยู่
นะเถียงเจ้าของบ่อปลามันอยู่โน่นอยู่ไกลนะ แต่ว่าเถียงนี้มันก็ มันก็ใกล้อยู่นะพี่ เถียงโน้นมันก็ใกล้อยู่นะ คือตรงที่สระที่บ่อปลามันไม่มีเถียงไง ฝนตกแต่ว่า เรากำลังมองหาเถียงนาจะนอนเถียงไหนดี จะนอนเถียงไหนดี เถียงเจ้าของบ่อก็อยู่นู่น นาเจ้าของบ่อนี่เยอะ เถียงก็อยู่ไกลหน่อย
ไปอวยรถมัน ไม่ว่าสิไปไสต่อ
ไม่ไม่ได้ไปไหนพี่อยู่นี่แหละวันนี้ดึงผักดึงอะไรให้เรียบร้อยก่อน
ว่าสิเอาหน้ารถมันน่ะ
เอาแล้วแต่พี่เลยจะทำยังไงก็ทำ ถึงแล้วค่ะบ่อปลาของเรา ถึงแล้วค่ะ เห็นไหมมีน้ำขังละ กลัวปลาจะออกจากบ่อเราต้องรีบมาสูบค่ะเพื่อนๆค่ะ ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะทำการสูบปลาบ่อนี้นะคะ ถึงแล้วถึงแล้วค่ะบ่อปลาของเราพาเพื่อนๆไปดูก่อน โอ้ยมันเฉอะแฉะจังเลยฝนตกฝนตก ฝนตกก็เฉอะก็แฉะอยู่ค่ะเพื่อนๆ มาถึงแล้วมาถึงแล้วพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ เขาอัดเฟืองไว้แล้วแต่ว่าฝนมาตกก่อนยังไม่ได้เก็บเนาะเฟืองที่เขาจะอัดแล้วข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวก็มีนะเพื่อนๆนี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบค่ะเพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูเนาะ <laughs> มาดูบรรยากาศนี่แหละค่ะ <laughs> ชีวิตของพวกเราวิถีชีวิตของพวกเราค่ะบ่อนี้ค่ะวันนี้เราจะทำการสูบปลาบ่อนี้นะคะเพื่อนๆมาถึงบ่อแล้ว บ่อใหญ่พอสมควรค่ะ บ่อใหญ่พอสมควรนะคะมีผักด้วยเราจะต้องเคลียร์ผักค่ะวันนี้ก่อนที่เราจะสูบเนาะ เดี๋ยวให้เด็กๆพากันเคลียร์ผักก่อนค่ะจะต้องเอาผักขึ้นจากบ่อให้หมดก่อนฝนก็ตกรินค่ะ <laughs> บางทีก็นึกนะเอ๊ะเป็นคนดีหรือผีบ้าเนาะพวกมาทำงานสูบปลานี่ฝนตกก็มา <laughs> คือจะเอาความจริงเพื่อนๆถ้าไม่มาแล้วนอนไม่หลับ <laughs> มันมันได้สตาร์ทแล้วค่ะสตาร์ทเครื่องตั้งแต่เมื่อวานบ่อแรกแล้ววันนี้จะเป็นบ่อที่สองค่ะมันมันนอนนอนอยู่บ้านนอนไม่หลับแน่นอนค่ะมันก็อยากมาทำงานเนาะ มันก็พอจะทำได้ค่ะลำบากไหมลำบากถ้าคิดว่าลำบากก็ลำบากค่ะ ถ้าคิดว่าไม่ลำบากก็ไม่ลำบากนะคะสรุปแล้วว่ามันเป็นงานของเราต้องมาค่ะ นี่ค่ะ เอ่อเป็นลูกที่สองนะคะ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ก่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูต่อไปเพื่อนๆค่ะเอ่อคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ บ่อที่สองของเราทีมงานข้าวต้มสุปปลาจ้า